ในที่สุดก็มาแล้วนะครับ หัวจันทราสีเลือดที่สาวๆชอบกันนะครับผมกลับมาแล้ว มาครับวันนี้จะหมดสักกี่เพชรนะครับผม ผมมีอยู่ประมาณ สองแปดแปดห้า นะครับ มาดูซิว่าเราจะได้สักกี่ชุด เอาตรงๆชุดผู้ชายไม่ต้องเอากลับมาก็ได้นะ ไม่มีใครฮิตกันนะเออนะครับ <laughs> โอเคครับผม บัตรดำก็สามารถสุ่มได้นะครับผม ส่วนอัตราการแลกโทเค็นเหลืองก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับชุดที่แพงสุด สองร้อยเก้าสิบเก้า นะครับไอ้ต่ำสุดก็หนึ่งสี่เก้านะครับ ไม่เป็นไรครับผมมีโทเค็นอยู่หนึ่งแปดศูนย์นะครับผมถือว่าเบาใจไปได้เยอะเลยต้องไงก็ต้องได้ละเออนะครับผมมาต่อครับไปยาวๆเลยครับผมดูซิว่าต้องเหมาตู้ไหมครับผมเฮ้ย ได้จริงอะโทเค็นหนึ่งร้อยโทเค็นออกมาหนึ่งรอบนะครับผมก็เลยแบบแลกได้เลยนะครับชุดโอ้โหเอาแบบ นี่เลยแพงสุดเลยนะครับสองเก้าเก้าโทเค็นจัดไปแล้วนี่งานนี้ก็ต้องมีต่อสิครับผมรออะไรครับผมเออโทเค็นร้อยโทเค็นมันออกมาอีกแล้วครับผมเมื่อกี้รู้สึกว่าจะออกง่ายนะครับไอ้หนึ่งร้อยโทเค็นนะครับผมรอบนี้ผมก็แลกไอ้ตัวต่ำสุดไปก่อนนะครับสีแดงนะครับผมเออ ไม่รู้ว่าตัวไหนฮิตแต่เอาไปให้หมดแหละเออจังหวะนี้นะครับผมแหมเพชรยังเหลือก็จัดสิครับ <laughs> รออะไรเออนะครับผมเหลืออีกชุดหนึ่งเอาแม่งให้หมดเลยครับมาครับนี่เรียบร้อยครับผมชุดที่สามครับผมอันกลางนะครับ โอเคครับผมได้หมดทุกอันยกเว้นตัวผู้ชายไม่เอาแล้วนะครับ กะว่าจะออกมาสักรอบนึงตัวผู้ชายแบบมันไม่ออกนะครับผมดีแล้วเอางั้นแหละไม่แลกไม่แลกประมาณนี้สามชุดพอนะครับผมถือว่าไม่เหมาตู้นะครับถือว่าออกง่ายครับผมอันนี้จากใจจริงถือว่าออกง่ายจริงครับผมมาอันนี้คือไม่ได้อวยของเขานะแต่มันออกง่ายจริงนะครับผมสามตัวหมดไปไม่เยอะครับผมว่าใครจะจัดก็รีบจัดกันนะครับผมเดี๋ยวก็จะกลายเป็นของแรอีกรอบหนึ่งครับผมนานๆที่กว่าจะกลับมาถือว่านานมากนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้วรออะไรอ่ะนะครับผมหมดไปแค่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์เองนะครับผมประมาณ หนึ่งพันหกร้อย diamond เองนะครับผมอันนี้บอกบอกจริงๆว่าหมดไปแค่นั้นจริงๆนะว่าขอแต่งมั่วไปก่อนแล้วกันครับผมแต่งไม่เป็นนะครับเอาประมาณนี้ก่อนนะผมใครมีแฟนอย่าลืมไปเติมให้แฟนแล้วกันนะไอ้น้องๆเออพวกเองอยากให้แฟนพวกเองสวยมีเขาเป็นควาย ไม่ใช่แล้วสวัสดีสวัสดีสวัสดีพูดผิดมีเขาน่ารักน่ารัก เออนะครับผมโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้ขอคนละหนึ่งใจก่อนจะจากลาคลิปนี้ไปก่อนนะครับเหมือนเดิมครับใครที่ออกง่ายกว่าผมคอมเมนต์ไว้ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับผมอยากรู้จริงๆครับใครจะออกง่ายกว่านี้